มันก็วิ่งตามโดนกิเลสหลอกล่อไปอยู่เรื่อยๆแล้วแม่
นี่แหละตัณหา
อืม
หนูจะพูดย้ำอยู่ตลอดว่าตัณหาอาการของมันเนี่ย ได้ไม่ใช่มันจะหยุดนะ
อืม
ยิ่งได้มันยิ่งหิว
อืม
มันจะเพิ่มความอยากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราให้กำลังในความอยากนั้นในอารมณ์ตัวนั้น ในกิเลสตัวนั้น
ใช่ใช่
ทีเนี้ย ต่อให้มีวัตถุ มีทุกอย่างได้ดังใจมากมายเลย
อืม
แต่ไอ้ความสงบจากภายในพี่หนึ่งจะไม่รู้จักความรู้สึกชนิดนี้เลย
ใช่ถ้าไม่เดินออกมา
เพราะใจมันชินในการไขว่คว้า
ใช่ครับ
ชินในการหาชินในการเปรียบเทียบ จุดโฟกัสเราจะไปโฟกัสที่คนอื่น
อืม
จะไปเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา
อืม
มันเลยไล่ตามอารมณ์ วิ่งไล่งับอารมณ์ เพราะธรรมชาติของจิตเสพอารมณ์
อืม